ดีค่ะพบกันเช้าวันพฤหัสที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ราคาทองคำยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ ห้า นะคะ ลงไปใกล้ๆแนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์แล้วนะคะ ก็ หลักๆก็คงเป็นเรื่องเดิมนะคะ ความกังวลเกี่ยวกับว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงสี่ทุ่มเนี่ยประธานเฟดนะคะ มีการแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรนะคะ บอกว่าเฟดก็อาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในเดือนเดือนธันวาคมนะคะ ถ้าเกิดเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังขยายตัว ในอัตราที่สนับสนุนการจ้างงานนะคะ แล้วก็อัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะคะ ก็เพิ่มขึ้นสู่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ในระยะกลางได้นะคะ ก็ ดูเหมือนประเด็นนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ปกคลุมนะคะ ภาวะการซื้อขายของตลาดทองคำอยู่นะคะ ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ดอลลาร์ ลดลงไปอีก สิบ ดอลลาร์นะ ลดลงไปเรื่อยๆทุกวัน นะ ลงไป หก วันแล้วนะคะ กองทุน เอส พี อาร์ นะคะ ขายทองต่อเนื่องเป็นวันที่สี่นะคะ เมื่อวานลดลงไป มีนัยสำคัญทีเดียวนะคะ หก ตัน รวมทั้งสิ้น สี่ วันก็ สิบสี่ ตันเข้าไปแล้วนะคะ ตรงนี้น่าจับตามองว่าเขาก็คงมีมุมมองต่อราคาทองคำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาที่ประกาศออกมานะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาออกมาถือว่าดีนะคะ ดีทีเดียว ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน เอ ดี พี ออกมาเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน ตำแหน่งนะคะ ตัวเลขใกล้เคียงกับที่คาดการไว้นะคะ แต่ที่สองตัวที่ออกมาดีกว่าที่คาดการไว้ก็จะมีตัวเลขดุลการค้านะคะ ขาดดุลลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ดัชนี ไอ เอส เอ็ม ภาคการบริการเดือนตุลาคมนะคะ เพิ่มขึ้น จาก ห้าสิบหกจุดเก้า เป็น ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง นะคะ ตัวเลขเนี้ยสวนทางกับที่ตลาดคาดการณ์บอกน่าจะลดลง ห้าสิบหกจุดหนึ่ง นะคะ น่าสนใจเพราะภาคการบริการเนี่ย เป็นสัดส่วนนะคะที่มากที่สุดของ จี ดี พี สหรัฐอเมริกานะคะ สัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนคืนนี้นะคะสหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยจำนวนผู้ขอราชการว่างงานหลายสัปดาห์ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สามพัน รายนะคะ เป็น สองแสนหกหมื่นสามพัน รายนะคะ ก่อนที่ วันศุกร์ติดตามตัวเลขการจ้างงานเดือนตุลาคมของสหรัฐอเมริกาอีกทีหนึ่งนะคะ เพิ่มขึ้น นะคะ คาดว่านะคะ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตำแหน่งนะคะ ทองคำนะคะ เมื่อวานเรียนไปแล้วว่าโอกาสลงไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์มีค่อนข้างสูงนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ แนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์เป็นแนวรับทางจิตวิทยา นะคะ ก็ คิดว่าอาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะประกอบกับเครื่องมือทางเทคนิคเริ่มส่งสัญญาณขายมากเกินไปหรือว่าโอเวอร์โซลนะคะราคาทองคำมีโอกาสดีดตัวนะคะ แต่ว่าด้วยการฟื้นตัวคงมีกรอบจำกัดนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะแนวรับ ถัดไปเลยก็คงจะเป็นประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ดอลลาร์ที่เป็นจุดต่ำสุดของราคาทองคำที่ทำไว้ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ส่วนแนวต้านนะคะไปได้ไม่ไกล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะมันลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ ตอนนี้ก็ดูที่แนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อตรงแนวรับตรงนี้แต่ก็ต้องมีจุดตัดขาดทุนนะคะที่ หนึ่งพันเก้าสิบ ดอลลาร์เปิดเล่นฝั่งขายได้เหมือนกันนะคะที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์จุดตัดขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานนี้ก็ ปรับตัวขึ้น ปรับตัวขึ้นแรงนะคะแล้วก็ หลักๆก็เป็นแรงซื้อในหุ้นกลุ่มพลังงานตามราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นนะคะหลังจากที่วันอังคารเนี่ยอาจจะเห็นตลาดหุ้นมีการปรับฐานนะคะเมื่อวานก็ปรับตัวขึ้นถือว่าร้อนแรงทีเดียว นะคะเมื่อวานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาตินะคะมีมติตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นไปตามที่คาดการไว้นะคะแต่เขาก็เปิดช่องนะคะว่ามีนโยบายที่อาจจะผ่อนคลายมากขึ้นในอนาคตถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดี นะคะเมื่อวานนี้ปรากฏว่านักลงทุนรายย่อยนะเป็นกลุ่มเดียวที่ขายนะคะในตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานขายออกมา สองพันสองร้อย ล้านบาทนะคะแรงซื้อส่วนใหญ่เนี่ยมาจากนักลงทุนสถาบันนะคะซื้อสุทธิ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทนะคะที่น่าสนใจนักลงทุนต่างประเทศนะกลับมามียอดซื้อสุทธินะคะหลังจากที่ขาย ต่อเนื่องติดต่อกันมาหกวันนะคะเมื่อวานซื้อสุทธิเข้ามาแต่ว่ายังน้อยทีเดียวนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดล้านบาท ส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด ที เฟกซ์ นะคะมีสัญญาณที่ดีต่อเนื่องนะคะนักลงทุนต่างประเทศ มียอดซื้อสุทธิใน เซ็น ห้าสิบ Index Future ต่อเนื่องเป็นวันที่สี่นะคะเมื่อวานมีปริมาณการซื้อสุทธิ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม สัญญานะคะสัญญาเดือน Z เนี่ยขึ้นมาปิดตลาดที่แนวต้านนะคะ เก้าร้อยยี่สิบ จุดนะคะแล้วก็เป็นระดับที่ ใกล้จุดสูงสุดของวันนะคะเพราะฉะนั้นภาพทางเทคนิคของ สัญญาเดือน Z เนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ เก้าร้ อยยี่สิบ ห้าถึงเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด จุดมีโอกาสได้เห็นนะคะวันนี้อาจจะมีแรงเทขายมากนิดหน่อยนะคะตามตลาดหุ้น ตัวตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะว่าก็เฟดอาจจะมีเรื่องจะขึ้นอัตราเบี้ยก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยกดดันนิดหน่อยนะคะ อ่อนตัวลงมาเก้าร้อยสิบจุดนะคะเป็นแนวรับในการเข้าซื้อได้นะคะจุดตัดขาดทุนเก้าร้อย จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ บี ซี พี Future นะคะแล้วก็ Jazz Future นะคะ บี ซี พี บี ซี พี Future นะคะจะเห็นว่าราคาหุ้นบางจากหรือว่า บี ซี พี เนี่ยนะคะเมื่อวานก็ปิดตลาดเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ทุกเส้นนะคะมันก็เป็นสัญญาณที่ดี นะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นได้เป็นขาขึ้นนะคะ ภาพทางเทคนิคในระยะสั้นนะคะหากราคาหุ้นยังไม่กลับลงไปต่ำกว่าแนวรับ สามสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ก็ยังถือว่ามีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อนะคะก็คือจริงๆเมื่อวานเนี่ยอาจจะมีเห็นแรงเทขายนะคะแต่ว่าให้ดูแนวรับที่สามสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์เป็นหลักนะคะก็เป็นจุดที่คิดว่าน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะประมาณตรงเนี้ยนะคะสามสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ถึงสามสิบหกบาท ตัว Jazz Future นะคะหลังจากที่มีการเคลื่อนไหวสร้างฐานที่แนวรับห้าบาท ห้าสิบสตางค์นะคะติดต่อกันหลายวันมาแล้วนะคะ ราคาหุ้น Jazz ก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ มองว่าราคาหุ้น Jazz มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อนะคะแนะนำให้เขาซื้อได้ที่แนวรับนะคะ ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะโอกาสจะขึ้นไปที่หกบาทมีค่อนข้างจะสูงค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ